สวัสดีครับ พบกับมดเขียวชมไพร Channel นะครับ วันนี้พี่เขียวมากับนี่เลยครับ พี่หมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีภารกิจพิเศษก็คือมาส่งน้องภูมิ สวัสดีครับ มาส่งน้องภูมิที่เชียงใหม่นะฮะ ภารกิจของเรา แล้วก็วันนี้เราเลยได้มีโอกาสมาเที่ยวที่แม่กำปอง
แม่กำปองน้องรัก
แม่กำปองเราก็มาให้เห็นให้รู้ มาดูซะว่าที่นี่เขามีอะไรกัน เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ คืนนี้เราจะ
เราคิดว่าเราจะจิบเบียร์บางๆที่แม่กำปองนี่แหละ
นี่ โอเค ได้เลยครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวข้างในมีอะไร นี่นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวปะปาย อ่า ร้านค้าก็ไม่ค่อยเยอะใหญ่ครับผม เพราะว่าช่วงสถานการณ์อย่างนี้ด้วย ก็ร้านค้าก็ไม่น่าจะเปิดหมดทุกร้าน นี่นะครับ ก็เป็นสายลำธารที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเดินมาถ่ายรูปกัน แล้วก็เล่นน้ำ เดี๋ยวพี่เขียวพาไปดูว่ามีอะไรให้น่าชื่นชมดื่มด่ำกว่าตรงนี้ไหมเอ่ย ไปกัน นี่ก็ภาพบรรยากาศโดยรวมเนาะ
เดี๋ยวเราเดิน
ก็จะมี
เล่นข้างล่างก็เดี๋ยวขึ้นเที่ยงค่อยลองขึ้นไปกินอะไรข้างบนดีกว่า
ได้ เราเดินลงไปข้างล่างก่อน แล้วก็ขึ้นมาก็น่าจะหิวพอดี ไป
จะให้พี่ไป
<laughs> อะไรตรงนี้ ใช่ไหม
คล้ายๆพิพิธภัณฑ์ยังไงก็ไม่รู้
เนาะมีอาคารเก่าโบราณที่น่าจะเปิดให้เข้าชมอยู่เหมือนกันแหละทุกคน แวะไปดูหน่อยไหม ความชื้นนี่ไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ เวลาก็สิบ
เฮ้ยเป็นวัดเป็นวัด
สิบโมง สิบเอ็ดโมงแล้ว ยังเย็นอยู่เลย อ๋อ เป็นวัดไหว้พระซะหน่อยครับทุกคน ดูสถาปัตยกรรมของที่นี่ ว้าว สวยงามนะ เข้าไปดูข้างในกัน ไหว้พระด้วยอืมในนี้นะเป็น เป็นโบสถ์โบราณนะฮะ แล้วก็มีพวกข้าวของเครื่องใช้โบราณ โอ้ ไปดูกัน ตะเกียงเจ้าพายุก็มี ดาบอาวุธโบราณ หน้าไม้ ปืน ก็ อยู่ใน โบสถ์แห่งนี้นะฮะ ไปตามไปดูกันพี่หมอไปไหนแล้ว
ทำรูปให้วัดสวัสดีวันอาทิตย์
อ้าวตรงนี้ก็ใช่เหรอ นี่แหละครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโบสถ์ เช่นกัน ครับ กราบพระ ในโบสถ์ เอาฤกษ์เอาชัย ไหว้พระในโบสถ์เอาฤกษ์เอาชัยนะพี่แข่งสิบเซียนปีนี้ว่าไงนะ
ฮะ
ขอให้ชนะเนาะ
<laughs>
<laughs> วิ่งจบทุกเอส
ฮะ
ทำได้ดีทุกเอสเนาะ
แต่ว่าไม่ไม่ต้องมาแก้บนนะ
เอาต้องแก้มัน
ไกลมาก
มันไกลนะ
แต่เราก็บินมาได้นะ
ใช่ครับ
พันกว่าบาทเอง ก็ถือว่ามาเที่ยวกันนะ
จัดไป นี่ฮะโอเคกราบพระก่อน ดูโบสถ์หลังเก่าที่เราเข้าไป ไหว้พระเมื่อสักครู่นะฮะดู ความชื้น บนหลังคา มอสเฟิร์น ต้นกล้วยไม้ป่าก็ขึ้น โอ้ปีสองสี่
ที่ไปที่ประมาณ
พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้า พระราชินีนาถ โอเคไปดูภายนอกกัน ก็จะเงียบสงบข้างๆก็จะมี น้ำตกลำธาร ไหลผ่าน ตัวนี้ก็เป็นน้ำตกเหรอพี่
นะ นี่เป็นลำธารนะ ลำธารน้ำเฉยๆมั้ง
อืม
น่าจะน้ำซับมา
กิวฟิน น้ำตกแม่กำปองอ่านี่มีแผนที่สำคัญเดี๋ยวพี่เขียวให้ดูว่ามาแม่กำปอง มันจะมีอะไรบ้าง นะฮะนี่ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ นะฮะ ที่เราอยู่เนี่ยคือวัดแม่กำปอง ขึ้นไปด้านบนจะเป็นปางในและมีน้ำตกแม่กำปองด้านบนนะฮะแล้วก็ไปกิวฟิน ย้อนลงไปด้านล่างที่เรากำลังจะเดินไปเราจะไปในส่วนของ อ่าย่านชุมชนค้าขายศูนย์เรียนรู้ปางขอนปางโตน ปางขอน ปางโตนปางกลาง แม่กำปองปางนอกนะฮะนี่นี่นี่เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างก่อนตอนนี้เราอยู่นี่ เราจะเดินไล่ลงมาล่าง แล้วเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงเราจะเดินไล่ขึ้นไปข้างบนแล้วไปกินข้าวด้านบนกัน ในวิว นี่กำลังจะเดินลงจากบริเวณที่เราจอดรถ เนี่ยบริเวณ ข้างทาง ที่ติดกับถนนนะ ซ้ายไหลทางนี่จะเป็นน้ำตก น้ำตกแม่กำปองแล้วก็ ข้างน้ำตกเองก็จะเป็นบังกะโลรีสอร์ทโฮมสเตย์อะไร slow life อย่างว่านะฮะโดยนักท่องเที่ยวก็จะเดินอากาศก็จะเย็นตอนนี้อากาศยังเย็นอยู่เลย หมอเขาก็เดินชิลเขานะฮะ
หลับเลยนะเนี่ย
<laughs> อากาศดีมากด้วยอ่ะ อากาศเย็น นี่น่าจะเป็นร้านนั่งดื่มนะเนี่ยพี่ แต่ว่าร้านค้าปิดอะนะ
ที่พักหรือเปล่า
ไม่มีเก้าอี้มันนั่งดื่มเลย เป็นร้านกาแฟอะไรอย่างงี้ป่ะ อืมร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะปิดนะทุกคน ลำธารเมื่อกี้ก็จะลัดเลาะมา น้ำใสแจ๋วเลยเย็นเจี๊ยบ
นี่ต้นคริสต์มาสนะ
ไหนครับ
เนี่ย
ต้นอะไรนะ
คริสต์มาส
ใช่เหรอ
ใช่
นี่เลยนะดอกแดงๆเนี่ย
ใช่
ชื่อต้นคริสต์มาสหรือว่า
ใช่คือต้นคริสต์มาสอ๋อที่เป็น
<laughs> ไปเดินชิวกัน เดินลงมาได้เลยแล้วมันเดินขึ้น
ห้องดอก
ลุ้นระทึกตอนเดินขึ้นอีก
จริงป่ะ
ไม่ครับ ร้านค้า ขายของพื้นเมือง ร้านอาหาร นักท่องเที่ยว อ่าก็มีขายนะ นี่นี่มาดูกันว่ามันคืออะไร
นี่อะไรเนี่ย
ไส้อั่ว
นี่ไส้อั่ว
แหนม
อ๋อแหนมแหนม
แหนมย่างใบตอง ของฝากจากแม่กำปอง
เขาย่างที่นี่แล้ว
อืม มีแหนม มีไส้อั่ว ด้านนู้นก็บัวลอย กะทิมะพร้าวอ่อน ไข่หวาน เครื่องดื่ม อ๋อ แล้วก็มีนี่ครับ อาคาร ชุดนี้ที่ ใครไปใครมาก็น่าจะต้องแวะถ่ายรูปกันนะฮะ เดี๋ยวเที่ยวต่อครับ ร้านค้าส่วนใหญ่ปิดนะฮะ เปิดบางร้านเอง ไปดูกันว่าจะมีของฝากให้พี่มดอะไรได้บ้าง
เปิ้ลฮักตัวเด้อนี่เปิ้ลฮักตัวเนอ
อ๋อ เป็นภาษาเหนือนะพี่
เออเปิ้ลฮักตัวเนอ
เปิ้ลฮักตั๋วเนอร์ ฮะ
กาแฟไม่เอานะ
ไม่เอามั้งพี่ อ๋อ ร้านนี้ร้านกาแฟนะ
ร้านนี้ร้านชื่อดังนะหลวงพุธป้าเป่งเนี่ยนะ
ตรงไหนครับ
ฮะ อยากเข้ามาก็เยอะ
ร้าน กาแฟน่ะเหรอ
ที่กินกาแฟร้านลุงพุดป้าเป่ง
อ๋อ ถ้ามาก็ต้องมากินถึงจะมาถึงที่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ แต่เรามาถึงที่แล้วแต่เรากินกาแฟยางติ้วกันมาแล้ว
ใช่ กินหรือไม่กินก็ได้โอเค
ไม่กินแล้วปวด เดี๋ยวก็เดี๋ยวปวดฟัน
<laughs> จะปวดขี้
แหนมไหมคุณจะกินแหนมไหมใช่ป่ะ
เอาไหมลองไหม
เปล่าเลย
เอาแบบว่ากินเลยหรือว่า
กินเลย
เอาเลยพี่ มา
เอาอะไร
ขายไงครับ
ค่ะไส้อั่วสิบอันนี้แหนมห่อละยี่สิบห้าค่ะลูกค้าถ้านั่งทานข้างในเชิญด้านในนะคะ
ห่อละยี่ห้า อ๋อ นั่งมีนั่งทานได้ด้วย
เอาไหม
ลองไหม ไปดิ
กินดูป่ะ
ไปสั่งด้านในหรือสั่งตรงนี้เลยครับ
ด้านในได้เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปลองกัน แต่พี่จะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้างบนด้วยปะ ไปลองนี่ก่อน มีที่นั่งปะ
อ๋อ เราไปกินบรรยากาศข้างบนดีกว่า เอาไหม
ใช่ เราเปลี่ยนแผนนะถ้างั้น เราเปลี่ยนแผนเรียกว่าร้านค้าส่วนใหญ่จะปิด แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาบางส่วน ลักษณะก็ไม่ได้น่าจะมาค้าง มาแล้วก็เดินทางกลับเลยโอเคไปถ้างั้นเรามูฟเข้าเมืองดีกว่า ทุกคนหลังจากที่เรากลับจากแม่กำปอง เดี๋ยวพี่เขียวจะพามาที่ร้านนี้เลย แกงร้อนบ้านสวน นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะ สั่งอะไรกินแล้วบรรยากาศในร้านเป็นยังไงนะฮะ ไป
ออเดิร์ฟเมืองก่อนนะ
อ่าได้พี่ นี่จะเป็นอาหารประเภทอาหารอาหารเมืองใช่ไหม
อาหารเมืองใช่อาหารเมือง
อ๋อเอาเลยครับสั่งเลยครับ
อาหารเมืองเจ้า
จะอู้จะอี้
เมาะ เมาะกันนะ
เหมาะกันนะเฮ้ย อ่าแล้วก็หน้าตาอาหารพามาชมกันนะฮะอันนี้ อันนี้เป็นเมนู เขาเรียกออเดิร์ฟอะไรนะพี่
ฮะ ออเดิร์ฟเมือง
ออเดิร์ฟอะไรออเดิร์ฟเมือง ก็จะมีไส้อั่วหมูยอ น้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่ม
ไข่ต้ม
ไข่ต้มแหนม แคบหมูน่ากินมากอร่อยมากทุกคน อันนี้แกงฮังเล ฮังเลเข้าใจว่าเป็นหมูนะพี่เนาะ
ฮังเลฮังเล
ฮังเลต้องเป็นหมูสามชั้นอะไรพวกนั้นนะเนาะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วก็เป็นกุ้งฝอย
กุ้งฝอยทอดนี่
ทอด
นี่อาหารขึ้นชื่อร้านนี้เนี่ยกุ้งกุ้งฝอยทอด
ของขึ้นชื่อที่นี่เลย แล้วก็ต้มยำ น้ำข้น ต้มยำอะไรพี่ภูมิ
น้ำข้น
ต้มยำกุ้งเหรอ
น้ำข้น กุ้ง
ต้มยำกุ้งครับ
เออมาจากหัวหินนะมากินกุ้งที่เชียงใหม่
กุ้งเหนือเรามากินกุ้งเหนือนะ
ใช่ใช่กุ้งกุ้งที่เหนือน่าน่าจะขาวแล้วอวบนะ
ใช่ตอนย้อนมาก <laughs> โอเค
ตอนย้อนตอนย้อน
เดี๋ยวเราโซโล่เลยแล้วกันครับ
ฮะ
ต้องใส่นะ
เนี่ยนี่มันกุ้งกุ้งทอดนะ
ครับ
ฝอย อันนี้น้ำจิ้มคล้ายๆกับ
อืม
น้ำจิ้มอะไรวะ
ทอดมัน ทอดมันคล้ายไหม
คล้ายๆน้ำจิ้มทอดมันใช่ จิ้มทอดมัน ราดด้วยกุ้งฝอย
อืมมับเขาให้ อีกาไหม อีกาไหมพี่ อี <laughs> แกมเบียร์นะครับเข้ากัน โอเคแล้วก็นี่อีกหนึ่งเมนูครับปลาคังลวกจิ้มพี่ โชว์ปลาคังสักหนึ่งกระเบื้องแล้ว ปลาคังกินกับอะไรอ๋อนั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่นั่นไง
นี่น้ำจิ้มนี่
มีผักด้วย
น้ำจิ้มบะขาง
ครับ
ลองดูลองดูมันสดหรือเปล่านะ
ครับ
ทำไมทำไมถึงเลือกถึงชื่อปลาคลังอ่ะ
พี่รู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
มันมาจากปลาสั่งป่ะ
ปลาอะไรนะ
ปลาสั่ง
ปลาสัง
อืม ปลาสั่งขัง
โหน่าจะคันนะนะ
เออซ่องบอกอะนะ
เออ อืม โอ้ทำตาเลิกลักด้วยเป็นไงทำตาเลิกลักด้วยโอ้โหนี่มาเป๊ะอีกะเหมาะขนาดโอ้โหแน่นอน สุดยอด ครับก็บรรยากาศชิวๆเลย โอเคพี่เขาขอกินก่อนละไม่ไหวละจะลองปลาคังสักหน่อย
ไม่เคยเจอเฮ้ย
โอ้ยเรามาถนนเส้นรองเนาะ
เออ
จะมาทะลุออกไปทางกรุงเทพได้โอ้นี่สะพานแขวนไทยแลนด์
สะพานโบราณนะไม่เคยเจอ
เออ สวยอีกอะ เป็นสะพานปูนนะเนี่ยพี่
ใช่ใช่ ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
ตรงเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายซ้ายพี่ ซ้ายเนี่ย เอาไปชนป่าตะกา
เลี้ยวซ้ายที่บนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่
เดี๋ยวซ้าย กำแพงเพชรตาก วัดวังจันทร์ซ้ายครับ
ซ้ายใช่ไหม
ขับต่อไปบนถนน
แน่หรือเปล่า
ถูกต้องครับถูกต้อง
หมายเลขหนึ่งศูนย์สี่อีกสามกิโลเมตร
อ๋อโยหน้าได้
ใช่ เดินทางกลับแล้ว วันนี้เรามาทางไหนก็ไม่รู้
เราหลงทาง
<laughs> อันซีนเลยอ้าวทำทางอีก
ไม่ได้ทำทางนิดเดียวทำทางเลย ลาดยางด้วยอ่ะ อย่าเจอยางมันต่อยนะ
เลาะฟ้าไป นั่นนะครับ
ต่อยเซ็งเลยอ่ะ
ลาดอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวยางมาตอยอ่ะมันใช้สเปรย์นี่ได้พี่ ถ้ารถขาวๆอย่างเงี้ยนะ
อ่า
สเปรย์มีขายตามไทยวัสดุอะไรพวกเนี้ย
เจอรอบหนึ่งเซ็งเลยอ่ะ
ฉีดแล้วพี่ปล่อยไปแป๊บนะมันจะเริ่มย้อยฉีดอีกทีนึงก็ผ้าเช็ดออกหมดเลย ไม่กัดสีผิวด้วยเหมือนน้ำมัน
ปัจจุบันใน
รถสวนนะพี่
ยางมะตอยยังติดรถผมอยู่เลย ใต้นะแข็งโป๊กเลยอ่ะ
หัวเคลือบกันสนิมชั้นยอดเลยดิ
ใช่
<laughs> โอ้ดิ
เอาชนบท
<laughs> กำแพงเพชรนี่กำแพงเพชรเลยเหรอพี่
ใช่ ไว้สามห้าโลอย่างเงี้ยนครสวรรค์ร้อยห้าสิบโลเนี่ย
ครับ
แต่นครนครสวรรค์กรุงเทพที่ผมวิ่งน่าจะไม่เกินสอง
อืม โอเคขณะนี้เวลาประมาณหนึ่งเที่ยงเที่ยงเที่ยง เที่ยงห้านาที
ถ้าถ้าเราโดนจับความเร็วนะ
ใช่ แต่ทางกลับครับพี่หมอเป็น driver พี่เขียนเป็น co-driver ถ้าเราไม่โดนจับความเร็วคาดว่าจะถึงบ้านไม่น่าจะเกินสองทุ่ม แต่ถ้าโดนจับอาจจะต้องบวกเวลาไปประมาณสัก
อีก
สามสิบสามสิบวิหนึ่งนาทีแต่ค่าปรับเหมือนเหยียบหลักนะพี่นะ
โดนหัก
อ่าโดนหัก แต่คงไม่ ดี เอ็น เอฟ นะครับน่าจะเข้าเส้น
คนคนเราจะไปชนหลักกิโล ถ้าถ้าถ้าชนหลักกิโลถือว่า ดี เอฟ
ดี เอ็น เอฟ ครับ จุกด้วยอย่างนั้นนะ โอเค เดินทางครับ ว้าทุกคนถึงบ้านเรียบร้อย พี่เขียวลืมดูนาฬิกาเลยสองทุ่มไปกินข้าวที่ร้านดีแป๊บหนึ่งแล้วก็ มาถึงบ้านแล้วครับ จบภารกิจแอบเมียหนีเที่ยว วันนี้ก็ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย ลากันไปก่อนครับทริปนี้ แล้วเดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆพี่เขียวจะพามาชมกันครับทุกคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับสวัสดีครับมดเขียวชมไพรบ๊ายบาย